สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผม บัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกเช่นเคย สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ ได้นำเอาเรื่องราว ของวันอมุตตโชค มาเล่ามาเล่าให้ฟัง บางท่านบางคนนี่ก็คงสิเคยได้ยินได้ฟังมาแล้ว เรื่องเล่าวันอมุตตโชค ผ่านหูผ่านตามาแล้ว แต่บางคนก็สงสัยขึ้นกันนะครับว่าวันอมุตตโชคเอ๊ะเป็นวันจังใดหนอ ได้ยินได้ฟังบ่อยเหลือเกินเวลาสิหาฤกษ์หายามนี่ ต้องเอาวันอมุตตโชค โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บทสู่ขวัญบทสูตรขวัญนี่เวลาพอพราหมณ์เพิ่นสู่ขวัญเลยนะครับสิมีบท เกี่ยวกับวันอมุตตโชคเข้ามาเกี่ยวข้อง สีสีมือนี้แม่นวันดีวันดีที่อมุตตโชคตกนี้หากมันตกไม่จันคันใบนี้หากมันคันไม่แก้ว พอแม่ผุนแม่แล้วจังได้แต่งผ้าขวานเนี่ย บ่ว่าสีสูตรบทไหนบทใดมักสิมีคำว่าอมุตตโชคเข้ามาเกี่ยวข้องหลุด เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่น่าสนใจเหลือเกินนะครับว่าวันอมุตตโชคนี่คือวันอะไร เพื่อนๆบางคนก็ถามผมว่าเอ๊ะ มันเป็นวันอีหยังวันอมุตตโชคเนี่ย ก็สรุปว่าวันอมุตตโชคคือวันที่มีโชคลาภ วันสวัสดีมีชัย นะ เรียกว่าวันอมุตตโชค เพราะฉะนั้นจะทำการอันเป็นมงคลก็ มักจะเลือก เอาวันอมุตตโชค ถือว่าเป็นที่ดีที่สุดนะเป็นวันที่ดีที่สุด นะครับ ฉะนั้น เราจะรู้ได้อย่างไรว่าวันอมุตตโชคนี่ มัน เขาเลือกจังได มือไหนจังค่อยสิเรียกว่าวันอมุตตโชคนะ โบราณเขาก็มี หลักให้คิดนะเขาเรียกว่าโฉลกนะโฉลก วันอมุตตโชคมีโฉลกดังนี้ครับ ทิศ8จันทร์3 คาน 9 พุธ 2 พฤหัส 4 ศุกร์ 1 เสาร์ 5 นะ หรือภาษาบ้านเฮาภาษาลาวเฮาบอกแบบเล่าเฮา ทิศ 8 จันทร์ 3 คาน 9 พุธ 2 พฤหัส 4 ศุกร์ 1 เสาร์ 5 นี่เพิ่นว่าจังสันโบราณว่าเป็น คาถาหรือว่าเป็น ข้อสรุปสั้นๆคำสั้นๆให้จำง่ายๆนะ ทิศ 8 จันทร์ 3 คาน 9 พุธ 2 พฤหัส 4 ศุกร์ 1 เสาร์ 5 อ้าวขยายความอีกจักหน่อยหมายความว่าจังได นะ หมายความว่าอย่างนี้ครับทิศ 8เนี่ย หมายถึง วันอาทิตย์ ขึ้น 8 ค่ำ แรม 8 ค่ำ นะ แบบนี้เนี่ยถ้าวันอาทิตย์แล้วมันตรงกับ แรม 8 ค่ำ หรือว่าขึ้น 8 ค่ำถือว่าเป็นวันอมุตโชคนะ ต่อไปถ้าเป็นวันจันทร์ จันทร์ 3 จันทร์ 3ก็หมายความว่าวันจันทร์เนี่ยขึ้น 3 ค่ำ แรม 3 ค่ำ ถือว่า ถูกอมุตโชค นะครับ คาน 9หมายความว่าไงก็หมายความว่าถ้าเป็นวันอังคารต้องเป็นวันขึ้น 9 ค่ำแรม 9 ค่ำถือว่าถูกอมุตโชคหรือว่าเป็นวันอมุตโชค นะครับ พุธ 2หมายความว่าถ้าเป็นวันพุธต้องขึ้น 2 ค่ำ หรือแรม 2 ค่ำถือว่าถูกอมุตโชค พฤหัส 4หมายความว่าถ้าเป็นวันพฤหัสนั้นต้องเป็นวันขึ้น 4 ค่ำ นะแรม 4 ค่ำถือว่าเป็นวันอมุตโชค นะครับ ศุกร์ 1ก็หมายความว่า ถ้าเป็นวันศุกร์ขึ้น 1 ค่ำหรือแรม 1 ค่ำก็ถือว่าถูกอมุตโชคนะครับ เสาร์ 5ก็หมายความเช่นเดียวกันก็คือถ้าเป็นวันเสาร์ก็คือขึ้น 5 ค่ำหรือว่าแรม 5 ค่ำถือว่าถูกอมุตโชค นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นก็ เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่า วันอมุตโชคนั้นเป็นวันอย่างไร นะครับแล้ววันที่ ได้ถูกกำหนดหรือว่าเป็นโฉลกของวันอมุตโชคก็คือทิศ 8 จันทร์ 3 คาน 9 พุธ 2 พฤหัส 4 ศุกร์ 1 เสาร์ 5นี่แหละครับ ก็ คลิปนี้ก็เอามาฝาก นะครับเพื่อที่พวกเราจะได้มาเรียนรู้มาทบทวนกัน ถ้าเผื่อ ใครคิดอยากจะทำการมงคลวันมงคลวันไหนวันดีวันไหน นะครับจำไม่ได้คิดไม่ออกนะรู้ว่ามีคลิปนี้นะ ได้บอกเอาไว้ว่าวันอมุตโชคคือวันไหนก็สามารถที่จะกลับมาเปิดมาชมดูได้ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คิดว่า อยากดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ